สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Huawei Y6s นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Huawei Y6s ตัวเนี้ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมาเลยนะคะ และทีนี้มันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ นี่นะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะ อ้าออกมาเลย นะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ และทีนี้แบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างใน ยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ แบตเตอรี่ตัวเก่า สภาพมันก็จะบวมๆนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปนะคะ ก็จะสามารถประกบฝาหลังได้นะคะ ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ เวลาชาร์จก็ชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ขึ้นชาร์จนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Huawei Y6s นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ